สุดใจจะไขว่คว้า รอฉันรอคอย รอฉันรอเธอมานานแสนนานมันดูจะเกินไป ใครเขาคงมอง มองเฝ้ามองเธออย่างที่ฉันเฝ้ามอง ก็ตกอยู่ในภวังค์ที่ไม่
เจอกับตุ้ยครั้งแรกได้ยังไงก็คือตอนนั้นตุ้ยอะค่ะเขาเป็นเพื่อนของเพื่อนบุ๊กแล้วเขาอะก็เห็นรูปบุ๊กเนี่ยใน Facebook เขาก็เลย ขอไลน์บุ๊กจากเพื่อนบุ๊กคนนี้ที่ชื่อบายบายก็เลยให้ contact ไลน์ของบุ๊กกับตุ้ยไปหลังจากนั้นเราก็คุยไลน์กัน
ผมไปเห็นรูปเขาอยู่กับเพื่อนผมผมก็เลยถามเพื่อนผมว่าใครอะแล้วก็เลยเพื่อนผมก็เลย สนใจเหรออะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยบอกเออเออก็เอามาคุยดูดิอะไรอย่างเงี้ยแค่ประมาณเนี้ยครับ
ตอนคุยกันแรกๆก็ ยังไม่ได้คิดว่าจะคบกับคนนี้หรืออะไรเงี้ยค่ะก็คุยกันไปเรื่อยๆ
เหมือนเราก็ ไม่ได้ตามจีบเขาหนักด้วยผมก็แค่เขาเงียบไปเราก็แค่แบบเออทำอะไรอะไรอย่างนี้ถ้าเขาตอบเราก็คุยต่อถ้าเขาไม่ตอบเราก็แค่ถามใหม่แค่นั้นเองครับไม่ได้มีอะไรจนจนจนได้เจอกันเนี่ยนะครับ
แล้วก็จนมาวันหนึ่งเออเราไปเที่ยวผับสมัยนั้นเราแบบเราเที่ยวทุกวันเราเป็นสาวเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะเขาก็มาหาเราที่ผับตอนดึกอะไรอย่างนี้อันนั้นก็คือเป็นการเจอกันครั้งแรกก็คือเขามาหาที่ผับอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็ชอบเขาที่เขาเป็นเขาเนี่ยแหละค่ะ เขาทำให้เรารู้สึกเป็นผู้หญิงที่พิเศษ เป็นผู้หญิงที่โชคดีกว่าผู้หญิงคนอื่น เขาตามใจเรามาก เขาแบบ take care เราดีมาก แล้วเขาก็รู้ทุกอย่างที่เป็นเรา ไม่ว่าเราจะแบบทำท่าทางยังไง เรารู้สึกยังไง เราเป็นยังไงคือเขารู้หมด รู้ดีกว่าตัวเราอีกด้วยซ้ำอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็เขาก็คือคนที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าคนนี้แหละที่เราแบบ อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าเป็นความรู้สึกของตอนแรกเนี่ยผมจำไม่ได้ว่าชอบเขาตรงไหนแต่แต่ถ้าเป็นตอนนี้คือเขาเป็นคนดีมากๆครับแล้วก็เขาช่วยเหลือทุกๆอย่างทั้งทั้งที่บ้านผมทั้งที่บ้านตัวเองทั้งทุกๆอย่างเลยเขาเป็นเหมือนเพื่อนสนิทเป็นเป็นทุกอย่างของผมเลยครับ
รักอย่างที่ไม่เคยบอก
ที่อยากจะฝากบอกเขาเลยนะคะบุ๊กคิดว่าคำนี้เขาคงอยากได้ยินมากแล้วก็บุ๊กไม่เคยบอกเขาเลยก็คือ บุ๊กเนี่ย ภูมิใจในตัวเขามากๆเลยค่ะที่ผ่านมาตลอดเวลาที่คบกันมา ที่แบบผ่านอะไรด้วยกันมาหลายๆอย่างคือเขาได้พิสูจน์ตัวเองแล้วแล้วก็เขาทำให้บุ๊กแบบเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าบุ๊กจะฝากชีวิตเอาไว้กับคนนี้ได้แล้วก็ ถ้าไม่ใช่เขาก็คือไม่รู้แบบนึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่าจะเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คืออยากบอกสุดท้ายคือเขาน่าจะอยากได้ยินคำนี้มากคือบุ๊คภูมิใจในตัวเขามากแล้วก็ไม่เสียใจที่เลือกผู้ชายคนนี้เลยค่ะ
ก็รักเขามากๆเลยนะครับก็อยากจะอยู่กับเขาไปจน จนวันสุดท้ายเลย แล้วก็ ขอบคุณมากๆครับที่ที่อยู่อยู่ข้างๆกันมาในตลอดในเวลาที่ที่ที่เริ่มคบกันเลยแล้วเราก็ ค่อยๆปรับตัวเข้าหากัน แล้วตอนนี้เราก็ แต่งงานกันแล้วครับ รักมากๆครับขอบคุณมากครับ <laughs>
โอ้เธอ จะรักเธอที่สุดลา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  ลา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  ลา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  โอ้ จะรักเธอที่สุด